ก็เป็นทางการเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ข่าวค่ำๆเมื่อวานนี้ด้วยการยืนยันนะคะจากกระทรวงการต่างประเทศ
ครับ ฮะ
และการทำงานจนถึงปัจจุบันกระทรวงการต่างประเทศก็เลยทำหนังสือเวียน แจ้งสถานทูตไทยทั่วโลกทั่วโลกให้ทราบถึงการยกเลิกหนังสือเดินทางของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะคะนักโทษหนีคดีนั่นเอง
ครับ
หลังจากที่กระทรวงการต่างประเทศได้ประกาศยกเลิกหนังสือเดินทางของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนักโทษหนีคดีที่ออกมาให้สัมภาษณ์ทำให้เกิดผลกระทบสร้างความเสียหายให้กับประเทศนั้น ด้านของนายเสกวรรณเมธี อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศก็ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมนะคะว่าเรื่องนี้กระทรวงการต่างประเทศทำตามหน้าที่
อืม
ภายหลังได้รับการประสานงานจากหน่วยงานด้านความมั่นคงให้ยกเลิกพาสปอร์ต จากนี้กระทรวงการต่างประเทศก็จะส่งหนังสือเวียนไปยังสถานเอกอัครราชทูตไทยที่ประจำการในทั่วโลกเพื่อแจ้งให้ทราบถึงคำสั่งดังกล่าวและขณะนี้ก็ถือว่าพันตำรวจโททักษิณไม่ได้เป็นผู้ถือพาสปอร์ตไทยแล้วทั้งนี้ยังสามารถเดินทางกลับประเทศไทยได้นะแต่หากจะเคลื่อนไหวในต่างประเทศอย่างไรต่อไปนั้นถือเป็นเรื่องส่วนตัวของพันตำรวจโททักษิณเองแล้วล่ะ
อ๋อนะฮะขณะที่ท่านปลัดกระทรวงการต่างประเทศนะครับคุณนรชิตสิงหเสนีท่านก็ชี้แจงนะครับกรณีที่พันตำรวจโททักษิณเนี่ยถือพาสปอร์ตแบบบุคคลทั่วไปทำไมถือสองเล่มหลายคนถามมายกเลิกยกเลิกสองเล่มเนี่ยนะฮะเราปกติถือเล่มเดียวท่านบอกไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าหลักการทำได้ฮะถ้ามีเหตุผลเพียงพออย่างเช่นในกรณีของนักธุรกิจหรือว่าผู้ต้องเดินทางไปต่างประเทศบ่อยครั้งเนี่ยการยื่นขอวีซ่าบางประเทศใช้เวลานานนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
สองถึงสาม สัปดาห์นะมีพาสปอร์ตเล่มเดียวเนี่ยขอไม่ทันบางทีนะไปหลายประเทศแต่ผู้ที่จะขอถือสองเล่มได้เนี่ยจะต้องส่งเรื่องแล้วก็หลักฐานที่ชัดเจนนะครับแสดงเหตุผลความจำเป็นไปยังกรมการกงสุลเพื่อใช้ประกอบการพิจารณาด้วยจึงจะสามารถออกหนังสือเดินทางเล่มที่สองให้ได้นะไม่ใช่
ค่ะ
ไม่มีความจำเป็นอะไรจะต้องไปต่างประเทศบ่อยขนาดนั้นสำหรับหนังสือเดินทางทั้งสองเล่มของพันตำรวจโททักษิณ ท่านบอกว่าเป็นหนังสือเดินทางประเภทบุคคลทั่วไปนะฮะที่ออกให้แน่นอนว่าเป็นสมัยของ นายสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเราคงจำได้ตอนนั้นยนยกเลิกไปทีหนึ่งแล้วใช่ไหมพาสปอร์ตแดงปรากฏว่ากลับมารัฐบาลปูก็
ค่ะ ค่ะ
คุณปึ้งสุรพงษ์
ค่ะ
ก็กลับมาทำพาสปอร์ตให้พันตำรวจโททักษิณชินวัตรเหมือนเดิมนะครับขณะที่คุณประสานมฤคพิทักษ์สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติก็บอกว่าเห็นด้วยกับการดำเนินการของกระทรวงการต่างประเทศครับและขอเรียกร้องไปถึงหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องต่างๆด้วยนะให้ติดตามตัวพันตำรวจโททักษิณมารับโทษในประเทศไทยรวมถึงขอให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติถอดยศด้วยสิถอดยศของพันตำรวจโททักษิณด้วย
ค่ะ
เพราะความผิดที่พันตำรวจโททักษิณทำนั้นมีความชัดเจนมากครับ
ค่ะด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวสั้นๆก่อนที่จะขึ้นรถหลังจากเสร็จสิ้นการเปิดงาน Escape นะคะถึงกรณีที่เว็บไซต์กองข่าวสารนิเทศกระทรวงการต่างประเทศออกมาเผยแพร่ข่าวการยกเลิกหนังสือเดินทางของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีโดยระบุว่าถ้อยคำที่ให้สัมภาษณ์ของอดีตนายกรัฐมนตรีมีเนื้อหาบางส่วนที่อาจจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงความปลอดภัยหรือชื่อเสียงของประเทศไทยประกอบกับกรณีดังกล่าวอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวน เพื่อดำเนินคดีอาญาในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง สามสองหก และ สามสองแปด นั้นนะคะว่าจะมีการพิจารณาคดีพันตำรวจโททักษิณตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ตามที่ระบุไว้ก่อนหน้านี้หรือไม่โดยนายกรัฐมนตรีบอกว่ายัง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 
หืม
รอการพิจารณาก่อนก่อนที่จะออกออกแบบรถจะออกไปนะคะอ่า
อืม โดยหนังสือเดินทางสองเล่มของพันตำรวจโททักษิณที่ยกเลิกไปเนี่ยนะฮะมีหนังสือเดินทางเลขที่
ค่ะ
ยู เก้า ห้า เจ็ด สี่ สี่ หนึ่ง และเลขที่ แซด ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด